ชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก
You can call me monster. I'm tripping in your heart, babe. 뒤집고 무너뜨리고 삼켜. 그래 널 훔쳐 탐닉해. 널 망쳐놓을 거야.
เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะ วันนี้อยู่กับผมกับพี่ตินนะ วันนี้เราจะมาเล่น
เฮ้ย ไม่สวัสดีนะ
เกม Roblox เอ้ย สวัสดีก่อนนี่เกม Roblox นะครับ
<laughs>
map Heven Arena นะ ก็เป็น map อนิเมะคล้ายๆกับ map ชื่อดังอย่าง ABA นะ คล้ายๆกันแต่ว่ามีตัวละครเยอะนะครับ แล้วก็ให้เล่นฟรีเยอะกว่านะ เห็นไหม ABA ต้องซื้อเอานะ แต่ว่าอันนี้ก็มีตัวละครให้เล่นเยอะแยะเลย เดี๋ยวเราจะไปเริ่มเล่นกันไป
เอ้ยเอามาดิน้องก็มาเลยดิ
ตัวโกงๆ เฮ
ก็มาดิ้
ย
มาเลยนะจังหวะนี้
เปลี่ยนตัว
เฮ้ยเปลี่ยนตัวด้วย
อ๋อ มันเลือกตัว X เฮ้ย เอาตรงนี้เลย
เออมันเทสึกะเทนโชได้ไหมอ๋อเฮ้ยได้นี่หว่า
มันต้องมีอันติ
ใช่ กว่าจะได้อะ กว่าจะใช้ได้เทสึกะเทนโช
เนี่ยทุกคนมีตัวเยอะเลยนะ เห็นไหม เดี๋ยวผมจะเอาตัวโกงๆไม่เลย พระเอก
เออ
ซูเปอร์ไซย่าเลย
ลิงเกตเสือ เออ
<laughs> ซูเปอร์ไซย่า
ลิงเกตเสือสแลด
โอ้ทำไมมัน ระยะมันสั้นจังวะ
เอ้ยเจอได้แบบที่ถ้ามันสุดยอด
ตัวแม่งโคตรกากเลยอะ
เออ เออ
โกคู
เบจิโต
เอ้ยตัวกากเกิน หนวดขาวเลย
เออเฮ้
หนวดขาวเลย
ย เงินขาวมาได้ไงวะ
เอ้ยทำไมตัวมันกากจังวะโกคูเนี่ย
เอ้ย โดนคอมโบโดนคอมโบ
วาร์ปวาร์ป
ปาด
เอ้ยทิสึกะเทนโช
นี่ที่สแลดสแลดนี่ไงเอ้ยลบนะลบนะ
ไม่โดนไม่โดน
ไม่ใช่เทศกาลเทนโชนะเสียกโชไม่เป็นแบบนี้นะ
คาเม
เอ้ยมันว้าวเอ้ยมีฮาเวฮาเว
เอ้าไม่โดน
ไอ้ ฟันไง กด
เฮ้ยคุณ
บังไข่ เฮ้ยโดนขาวหลบหลบ
มังกรอยู่
ก็จะสแลดไอ้
เอ้ยตัวไม่เห็นเก่งเลยพระเอก
ปั๊มต่อ
การ์ตูนดัง
ไอ้
พระเอกการ์ตูนดังไม่เห็นเก่งเลย
เฮ้ย อะไรอ่ะเฮ้ยวิ่งหนีเออวิ่งหนีอ่ะจุดโตดเออ
เฮ้ย
กลัวเออกลัวแล้วเออกลัวแล้วเออ
ตัวคุณโกงเกิน
กลัวแล้วเออ มันกลัวแล้วกลัวคนเล่นไม่เป็นเด้อเอ้ยเอ้ยโดน
นี่คอมโบเลย เอาไงอะ
เอา
โกงโกงโกง หนวดขาว
เอ้ยโดนเขาว่าไงวะ เปกีตา
เอ้ยไม่โดนไม่โดน
เฮ้ยจังหวะนี้เทสึกะเทนโช เอ้าเฮ้ยเทนโชโดนขัด
เทนโชเหรอเทนโชเหรอ
เอ้ย ปาดโชไป
เออจันตานจันตานจันตาน
เอ้ยดิ้งไงเอ้ยเอ้ยมันต้องเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวน้องนิดเดียวน้องก็ตายแล้วนะ
ไม่ตายไม่ตาย
น้องจะฝืนทำไมอ่ะอย่าฝืนทำไมอ่ะ อย่าฝืนเลยนะ เฮ้ยหลบนะจังหวะ
เอ้ยวิ่ง
ไม่ไง
เอ้ยตัวมันโกงยังวะ
ไงล่ะ นี่คือโฉมหน้าของผู้ชนะ
ยิโกะ เอ้ยไม่ชนะไม่ชนะ
โฉมหน้าของผู้ชนะนะ ทิชิกะเทนโชไม่ควรโดนขัดง่ายขนาดนี้นะ
เฮ้ยมีตัวอะไรโกงๆมาเล่นแม่งให้หมดเลย
แพ้ทิสกะเทนโช เฮ้ยจีนอดเลย
โอ้
เออไม่โดนไม่โดนไม่โดน
เอแคนนอน
เอก
เอา มันค้างนานเกิน
เออ
หมัดปืนกลยางยืด
เออ
อัดหน้าเลย นี่ไงยืนให้อัดหน้าไง
เออเลือดไหลเป็นน้ำเลย เออ เลือดไหลเป็นน้ำเลยนะเฮ้ยไม่เอาแล้วนะ เออ
เฮ้ยโดนเฮ้ยตัวเก่งอยู่นี่หว่า เราไปเล่นไป
มันล็อกเป้านี่หว่าตอนอยู่ใกล้ๆอ่ะ
เฮ้ย skill หนึ่งไม่เคยโดนเลย
เฮ้ย ปาดเอ้ยไม่โดน เออมัน
<laughs> แย่แล้ว
เอ้าเฮ้ย
เอาเข้ามาโดน skill พุ่งเข้ามาโดน skill
เอ อมันเป็นล็อกข้างหน้าทำไมวะมันน่าจะปาดอยู่ข้างหลังนะเมื่อกี้เอ้ยจบแล้ว
นี่ผมคือผู้ชนะนะทุกคนดู
เออไม่ได้ไม่ชนะนะ
เอาไว้ จีนอตไม่ใช่กระสอบทรายต่อไป
ไม่มีทางชนะ
เอ้ยกระสอบทรายตัวประกอบ
เออไม่ได้นะ ไปซะ
เอาตายเลยตายโดนเวจิต้าเอา
ได้ ได้
หนวดขาวเข้าไปด้วยเอา
ได้ ได้สามศพสามศพสามศพ
เอ้ยไม่ดีนิสัยไม่ดี
สามศพนะ
แต่แย่นะเอ้ย อาจารย์คนซ้ำศพ
ทิสึกะเทนโชไอ้น้อง เอ้ยทำไมเทนโชมันกากจังอะ หรือมันไม่โดนวะ เอ้ยมันต้องดูกันนะอาจจะเป็นท่าวันช็อตเลยก็ได้นะเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
เพน
เฮ้ย อินเลย
โอ้ยทำไมมันดูกากจังวะ
เอ้าเฮ้ย
เอ้ย
อะไรวะเนี่ย
ผลักดันผู้ยิ่งใหญ่
เฮ้ยทำไมมันโดนกัดวะ
<laughs> ดึงแบบ universal
เฮ้ยทำไมมันโดนขัดได้วะไม่ดีเลยนะแบบนี้
เอ้ยเดี๋ยวเจอดึงแบบ universal
ไม่เอานะไม่ให้ดึงนะเฮ้ยดึง
แบบ universal เฮ้ยโกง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 
เฮ้ยมันโกงเกินนะแบบนี้
ดึงแบบ universal จักรพรรดิผู้ได้รับ <laughs> เอ้ย ดึงแบบ universal เอาไม่โดน
ไม่อยู่ในระยะนะ
เออไอ้เหี้ยนี่ทำไมมันโกงจังวะอิจิโกะเนี่ย
<laughs> ไม่ได้โกงแล้วมันแค่ combo ง่ายนะเออเราต้องอยู่นอกระยะนะเราต้องอยู่นอกระยะนะไม่ได้ <laughs> ไม่งั้นเราจะโดนดึงเอ้ย
ดึงแบบ universal เย่ละ แรงผลักดันผู้ยิ่งใหญ่ อ้าว
เอา
หมดเวลาพอดี
หมดเวลา เออยังเป็นผู้ชนะ
เอ้ยหัวส้มนะหัวส้มกับหัวส้ม
นะเอ้ยเป็นผู้ชนะ ตัวประกอบหัวส้มนะ
ตัวประกอบเกิน
หนาเส้นกัง
เอ้ยโจลูโน่โจฟาน่าวะ
เดี๋ยวน้องเจอหนาเส้นกัง
เฮ้ยอย่างนี้ต้อง นี่เลย
เออ เอาอาจารย์มาสู้ เฮ้ยเอาอาจารย์มาสู้เลย
เฮ้ยต้องเปลี่ยนเป็นด่านนารูโตะด้วยนะไหนวะมีไหม
เฮ้ยถึงขั้นต้องเอาอาจารย์มาสู้เลย
เฮ้ยไม่มีว่ะ ไม่มีด่านนารูโตะว่ะด่านไหนฮะ
ขนาดนั้นเลย
เฮ้ยสนามกีฬา UA
เอ้ย เอาอะไรได้บ้างวะเนี่ย
กำแพงโคน
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยกำแพงโดน
ใบมีดสายฟ้า เอาเฮียนี่ร่างแยก เฮ้ยโดนแรง
ไปเลยลูกกระจอก ตีไปเลย
นี่มันกากจังว่าคาคาชิอ่ะ เฮ้ยอย่างนี้ต้อง
เอ้ย
ลี เลย
เอ้ยกลัวอีกแล้ว
ตัวไม่เก่ง ตัวไม่เก่ง
กลัวอีกแล้ว
เฮ้ยตัวไม่เก่งนะ
อาจารย์แพ้ลูกศิษย์นะอาจารย์แพ้ลูกศิษย์นะ
เอ้ยตัวไม่เห็นเก่งเลยวะต้องเอาร่างที่เป็นคาคาชิเอ้ยร่างที่เป็นไอ้นี่เว้ย
เอ้ย เอ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอ มันกลัวขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยตัวเชี่ยอะไรไม่เคยดู เล่นเลย
เออจากเรื่องเบอร์เซอร์เกอร์หรือเปล่า เฮ้ยดาบใหญ่เออต้องตีแรงแน่นอนนะแบบนี้
ความก้าวหน้า
เฮ้ยไม่โดนอีกแล้ว เฮ้ยอะไรวะน่ะยิงอะไรมา
เฮีย จิวโคตรกากอะเหม็นเก่งเลย
เออ
เฮ้ยตัวไหนร่างจริงวะเฮีย
เอ้ยโดน combo โอ้โหโคตรแรงอะไรวะเนี่ยทำไม combo มันแรงยังอะ
ความก้าวหน้า
เอ้ย
ครีป
อ่าเฮ้ยทำไม combo เดียวมันแรงจังวะน้องอะ
เอ้ยแน่นอนนะ
เออตีไปตีไปลูกน้อง
<laughs> ตีดิตีเหรอ้ลูกน้องเหรอ
เอ ยไปละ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 เออใจเย็นนะครูดาวเออ skill เอ้ยโดนโดน
<laughs> โดนความก้าวเอา <laughs> ไม่โดนไม่โดน เอ้ยโดนได้ไงวะเนี่ยกระโดดหลบ ลูกน้องเหรอ
เอ้ยตีลูกน้องได้ด้วยเอ้ยหมด skill เล่นแล้วนะ
<laughs> หนวดขาว
ปัง
เฮ้ยไม่เห็นเก่งเลย เอ้า โดดผิดทางอีกเอ้า
เอ้ย
แอร์แคทเอ้า
ไงอะเอ้ย skill หมดถ้าจังหวะนี้ไม่มีอะไรทำแล้วนะ เออท่าอะไรอะเฮ้ย
<laughs> ไม่รู้นะกด E กด E แล้วมันจะเปลี่ยน skill นะ ความก้าวหน้า
เอ้ยอะไรอะมันเป็น combo ง่ายจังวะ
หลาเซนกัน
เออ ลาเซนกันโดนไปแล้วเรียบร้อยเลยแบบนี้
หลาเซนกัน หลาเซนกันเหรอ เอ้ยความก้าวหน้า
เออทำไมลาเซนกันมัน อ๋อมันต้องแสดงว่าต้องใช้ตอนเขา stun มั้งเนี่ยเออโดนไปนะ
ความก้าวหน้าทางสังคม
ปังนี่ไง
อุ้ยทำไมมันแรงยังวะ skill assist เนี่ย
เฮ้ยหกฟี่โดนอย่างแรงเลยนะน้อง เฮ้ยโดนขัด เฮ้ยทำไมมันขัดง่ายจังวะนารูโตะ skill มันรออะไรอ่ะมันช้าจังวะ
มันรอไล่คาถา ไล่วิชานินจา เอาตัวจริง เอาตัวจริง เอาตัวจริง
เออใจ
เอาตัวจริง
เราคุยกันได้นะ
เอาตัวจริง เอาตัวจริง
เอ้ย เย่เกาฝันล่างนะ
หมวดขาว ไม่โดนหรอก
เอ้ยวิ่งดีนะเอ้ยทำอะไรทำไมมันยิงได้หลายลูกอย่างว่าเมื่อกี้อ่ะ เออทันไหมเนี่ย
ก่อย skill ช้าความก้าวหน้า ตีเยนี่ล่างแยก
เฮ้ย อุเซบกิปาแหลก
เอ้ยตี
เอ้ยเอาอีกแล้วอะไรวะเนี่ยตายแบบนี้เออ เฮ้ยหลบหลบสินารุโตะหลบ
โดน
จัดการไปเลยนารุโตะเลยนารุโตะจิ
เอาร่างหลักเอาร่างจริง ความก้าวหน้า
เออ ปล่อยบังอ้าวเฮ้ยบังไข่โดนกัด
ขัดเลยขัดเลย
เอาไปแล้วไปหลบตั้งจังหวะนี้
เอาร่างจริง เอาตัวจริง
เอ้ย
เอาตัวจริงเอ้ยตัวนี้แม่งโหดว่ะ ไล่ฟันกระจุยเลย
เออ เฮ้ย
ความก้าวหน้า
เอ้ยทำไมเอ้ยโดนไล่ซะแล้วเออ
เอาตัวจริง
เอ้ย ยื้อเวลา ยื้อเวลา เอา
โดนเลย
เฮ้ยทำไมมันแรงอย่างวะตัว
เฮ้ย อย่างนี้ต้อง <laughs> reset เล
เฮ
ย้
ยกลัวเป้
เฮ้ยไม่กลัวนะเปลี่ยนตัว เฮ้ยสู้เลยกดสู้
มือกดไฟตื่น
อ๋อ
เฮ้ยจังหวะนี้
ค้าง
เล่นดีเผลอ
เอ้ยค้าง
ได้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  ได้
เอ้ยน่าเลือกด่านค้างทำไงดีวะ
ได้ตายไปแล้วลีตัว
เอ้ยน่าเลือกตัวค้างนะ
เรียบร้อย เรียบร้อยนะ เล่นทีเฟอร์นะเราต้องเล่นทีเฟอร์นะ
เฮ้ยคุณก็เกินไป
มันคือเกียรติของนักดาบนะ
โอ้
เกิดอะไรวะ เอ้ยมาแล้ววะ บุโช
เห็นเก่งเลยเหี้ย
ไอ้
ยิงไป ไม่โดนไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่ไง โอ้ยเหี้ยโคตรกากเลยคลิปจอ
เบ จิโต
เห็นเก่งเหมือนในเรื่องเลย
เฮ้ยชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกทำได้แค่นี้เหรอ ปัง
เฮ้ยนี่ไง skill ที่ใช้ตอนเรียกออกมา
เฮ้ยมันขนาดนี้เลยอะ ผู้โชสแลด
ไม่โดน
เอ้ยหลบ ปัง เฮ้ยโดนโอ้โหโคตรแรงเลยอะไรวะเนี่ย skill เดียวอะ
จีหน้า จีหน้า จีหน้าเลย
เฮ้ยทำไม skill เดียวมันแรงจังวะ
เฮ้ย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  อ๋อ
เออ combo อะ เฮ้ยหลบได้นะจวด
เฮ้ย
บูโชสแลนปัง
จะตาน
ตานไปเลยจังหวะนี้บูโชสแลน
เหม็นเก่งเลยเหี้ยตัวกากก็ว่า ตัวโคตรกากอ่ะ
บูโชสแลน บูโชสแลน
ตัวไม่เห็นเก่งเลย
นี่แหละสมกับเป็นชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก
ต้องหาตัว ไป
เอ้ยถูกมันไล่
เอ้ยครั้งสุดท้ายแล้วมา
ตัดไปนะเฮ้ยเหลืออีกนาทีครึ่งนะ
แมตช์สุดท้าย มา กดสู้เลยหนวดดำกับหนวดขาวไปเลย
อ่ะ เอ้ยศึกพ่อลูก เอ้ยทำไมท่าโอเวอร์จังวะ เอาไปก่อนเลยดิโอ้
เอ้ย เห็นเก่งเลยหนวดดำ
เอ้ย อะไรวะเนี่ยทำไมผลักใจเยอะอะ โอ้โห
แบ็คโฮเลย ตีหนวดขาว เอ้ยโดนขัดแบ็คโฮ เอ้ยไม่ได้ละต้องปล่อยบ้างหนวดขาวใส่หนวดขาว ไม่โดนได้ไง อ้าวจบแล้ว เอ้ยพี่ตินอยู่ปะเนี่ย พี่ตินเอ้า
อย่างนิดอ่ะ
เอ้ยหลุดเกิดอาการหลุดดิสนะทุกคน
เออจบแล้วนะเออเจอเป็นไงล่ะ
เอ้ยมาปิดคลิปเลยดีกว่า
เป็นไงล่ะเจอนี่ไงชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกแล้วเมื่อกี้
เอ้ ยมา แล้วใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยกับพี่ตินนะ วันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย เฮ้ยคุณจะเดินบนทำไมอ่ะ <laughs> ไปแล้วผมบ๊ายบาย
เออเราก็จะเดินวนไปเลยนะ ปิดไปเลยนะ